สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาถึง day ที่ 7 กันแล้วนะ day ที่ 7 เนี่ยเราก็จะได้รองเท้าเรียวนามาแล้วนะครับ นี่ ก็จะได้มา กบม่วงอีก1ตัวนะ แล้วก็ 15 ตั๋วเดี๋ยวเราไปตีวอย2รอบนะครับ มันก็จะเคลียร์หมดแล้วนะ ใครที่ทำตามผมก็ quest นี้ก็จะง่ายๆนะครับ นี่ ป้อมหลัก โอ้โห โอ้โห จะได้มั้งเอาป้อมในพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ ป้อมหลักเราตีไม่ไหวนะ <laughs> ชืบ อือหือ มา ไปดูกันเลย แต่ว่ากิววอลตอนช่วงแรกเนี่ยเราจะเล่นยากหน่อยนะ เพราะเราตัวน้อยนะครับ นี่ครับ เราจะเล่นยากหน่อยนะ แต่เราถือว่าเราชนะได้ไหม เราชนะได้อยู่นะ ยิงที เสียวทั้งยวงนะครับ ที่จริงอ่ะ ถ้าเป็นกิลที่แบบว่า สูงๆแล้วอ่ะ คือไม่ใช่แบบว่ากิลแบบผมนะ คือกิลผมมันเป็นกิลแบบว่าอ่อนๆอยู่อ่ะ ถ้าเป็นกิลแบบนั้นแล้วเนี่ย คือแนะนำว่าให้ตีป้อมหลักดีกว่านะ <laughs> คือถ้าตีป้อมหลักอะ แล้วไปตีแพ้ก็ยังดีกว่าไปตีป้อมรองนะ แต่ว่าอันนี้คือผมพลาดแล้ว <laughs> ไม่ไหว แต่ว่าถ้าเขาตีป้อมหลักเราไม่แตกแล้วเขาไม่ถึงป้อมโคนี่เราก็ควรตีป้อมนี้แหละ แต่ถ้าแนะนำก็ตีป้อมหลักครับ ตีป้อมหลักดีสุดละ แต่ผมมันเป็นอันนั้นไง <laughs> นี่ผมตีพลาดนะ แต่ก็อันนี้ก็จะตีแพ้ได้ครับ อันนี้เอาแค่ quest นะ มาตีแพ้แล้วก็เอากล่องนะ ป้อมหลักคือดูยังไงเดี๋ยวผมไปสอนนะ เนี่ยอันนี้คือป้อมหลักนะครับ ที่มันจะมีแบบ สีไม่เหมือนเพื่อน อันที่เหลือเป็นดำใช่ไหม อันนี้มันจะแบบว่ามีแบบว่าวิงวับวิงวับนะ เนี่ยที่จริงต้องตีป้อมนี้นะ ตีแพ้ไม่เป็นไรนะ แต่ว่า คือผมอะ ตอนแรกก็คืออยากไป <laughs> ให้ป้อมที่เขาอุตส่าห์ตีแตกก่อนนะ เดี๋ยวต้องตีป้อมนี้นะ น่าจะแพ้นะครับ มันตีแพ้ได้เลยนะป้อมหลักของเราเนี่ย มันก็ให้เพื่อนมันจะได้บัฟดาบให้เพื่อนคนอื่นนะ แต่ว่ากิลของมันเป็นกิลใหม่อยู่อะแต่ถ้าตีป้อมข้างๆให้แตกก่อนก็โอเคนะ เพราะว่ากิลของมันใหม่อยู่อะ กิลแบบว่า สู้ใครไม่ได้นะ เนี่ยปล่อยเซอร์แล้วครับเนี่ยปล่อยแพ้ เรียบร้อยครับ แต่คือต้องมาปล่อยแพ้อย่างนี้นะ เพื่อเห็นป้อมตัวเองบึ้ม โชว์ ถ้าเป็นกิลแบบไม่ใช่กิลผมอะคือถ้าแนะนำก็คือตีป้อมหลักก่อนครับพอเปิดป้อมโคนี่ปั๊บก็ตีป้อมโคนี่หลักเห็นไหมมันจะมีบิงวับป้อมที่7เห็นไหมครับป้อมที่2เสร็จแล้วพอตีป้อมนี้เสร็จปั๊บก็ตีป้อมบาวครับพอตีป้อมบาวแตกค่อยมาตีป้อมโคนี่ที่เหลือพอตีป้อมโคนี่ที่เหลือแล้วค่อยมาตีป้อมมูลที่เหลือครับเพราะว่า มูลมันได้แต้มน้อยนะ แต่นี่ก็คือผมจะเป็นกิลใหม่ๆอยู่เขาก็ตีป้อมผมแบบว่าไม่ค่อยแตกใช่ไหมล่ะครับเนี่ย แต่ที่จริงเขาตีป้อมนี้คือ ตีก็แตกนะ <laughs> นี่คือป้อมหลักนะครับวิงวับวิงวับอย่างนี้ครับ จริงก็ควรแหละ แต่ทีมเขาน่าทีมเขาน่าจะไม่ค่อย active นะ แต่ใครอยากก็เข้าเกมผมก็เข้ามาได้นะโหตอนนี้มา25คนแล้วนะครับ พึบใครที่อยากเข้าก็เรียกเข้ามานะครับเดี๋ยวกิวเต็มแล้วนะ ดูจากตรง นี่เราก็จะได้นี้มาแล้วก็ได้นี่ครับ แล้วก็จะได้ซอรี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะขอไปดูก่อนเป็นตัวอะไร ซอรี่ตัวนี้ดีไหมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ค่อยได้อ่าน stat มันเลยนะ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะ นี่เราก็จะได้รองเท้าเรียวหนามาอีก1ชิ้น เกียร์7ดาวตรงนี้เราก็จะมีแน่นๆแล้วนะ เดี๋ยวดูสิ เป็น damage น้ำเหรอทะลุมาต่างไหม โหเป็น damage พิษนี่ไม่ดีครับ น่าจะเปาะด้วยนะ ไปผมเปิดไปแล้ว โชว์ อ๋อ โอ้โหตัวนี้มันมาเยอะแล้วเอ้ย ตอนแรกผมกะจะทำขึ้นมานะ ก็คือได้ท่าอัลต้ามาเลยไง แล้วผมให้ดูว่าผมมีตัวนี้กี่ตัวละ 3ตัว 3ตัว น้องๆหนูๆคิดว่าไงอ่ะ ไอตัวนี้ไม่ออกเลยอ่ะ น่าจะเกลือนะ เกลือหมดละ เดี๋ยวดูซิตัวนี้มันดีไหมเนี่ย ไหวพริบไฟ โอ้โห ไม่ค่อยอ่ะ ตัวนี้ก็แบบ เศร้าครับ เศร้า แต่ที่มันจะออกไอตัวอื่นนะ ผมมี3ตัวเลยว่ามันเอามาให้อีทำไมอ่ะ แล้ว ก็โอเค เดย์ที่7น่าจะได้อันนี้แล้วปะ อ๋อ ยัง เดย์ที่7เดี๋ยวตัดไป PVP เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาที่ PVP กันนะครับ โห แล้วผมลืมให้ทุกคนดูเกียร์ผมเลยนะ อันนี้เกียร์ผมเหมือนจะมี โอ้ย อันนี้รีก่อนเลย เดี๋ยวผมมาให้ดูเกียร์ก่อนละกัน ทีมตั้งรับผมใช้แค่ ตอนนี้จะเพิ่มไอ้เทรุกิที่เพิ่งปั้นมาเมื่อกี้ไปยัดกบเข้าแล้วนะครับ เข้าด้วยนะ ใส่เกียร์ก็แบบว่าค้าๆกันมากกว่านะเนี่ยดูดิ เกียร์ก็จะแบบขาดๆกันเกินมาก <laughs> ไม่มีเกินนี่ขาดมากกว่านะ เพราะว่าผมจะเก็บไว้อัพตอนวันที่มันตีบวก2เท่านะครับ 1.5 เท่าดิ เขาเรียกว่า เก็บไว้ตอนนั้นมันจะประหยัดกว่านะ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ 3 วันนะ ที่จะมี ให้ตีบวกเกียร์นะครับ แนะนำว่าให้ตีวันนั้นดีกว่านะ มันจะได้เยอะกว่า ผมก็จะเก็บไว้ตีบวกวันนั้นนะครับ นี่ ใส่เกียร์5ตัวประมาณนี้นะ ลืม <laughs> อีกละ นี่ให้ดูเกียร์ว่าเกียร์มีอะไรบ้างนะตอนนี้ มี1 2 มีคีย์ มีปืนเรียวนาดนะครับ แล้วก็มีเสื้อกั๊ก แล้วก็ชุดสูท รองเท้าเรียวนาด นี่ก็เป็น5เนาะ 6 ครับ 7 8 9 10 11 ชิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เกียร์7ดาวที่ขึ้นไปนะ 7 ชิ้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรแล้วนะ ไม่น่าไหว ที่ทีมนี้ก็น่าจะไหวอยู่มั้ง ลองดู มา เฮ้ย เดี๋ยวผมไปใช้ทีมแรกดีกว่า ไป ไม่รู้ไหวป่ะนะใช้5ตัวเนี่ยโอ้โหดูดิดูแร่สิ <laughs> อ๋อ โอ้โห เฮรุกิครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็ตายซะแล้ว โอ้โหเฮรุกิเหมือนจะเป็นภาระทีมนะครับเนี่ย ต้องเพิ่มแร่ 1,000 นะ ผมว่าผมต้องไม่สั่งไอเทรุกิละ ไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องสั่งว่ะทุกคน กินแร่เยอะแล้วแบบว่า ตายเร็วมากเกียร์ผมมันยังไม่อันนั้นด้วยแหละ โอ้โหโอ้โหบึ้มบึ้มบัมซัมแบ้ เออ โหเสียดาย คือตอนนี้ผมมันไม่สามารถคือแบบเกียร์มันมีแค่เนี้ย แล้วแบบดูดิ ต้าน skill อะหลบ skill อย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มี เนี่ยมันต้องใส่ช่องท้ายไปแบบ ใส่นี้ไปก่อนแล้วกันนะไม่มีอะ เกียร์น้อยมากตอนนี้ครับ คือพยายามหาเกียร์สุดๆแล้วมันได้แค่นี้แหละนะทุกคนนะ ตอนเนี้ยทีนี้ขนาดเปิดการันตี 3,000 ปีนะลองคิดสภาพคนที่ไม่เปิดถึงการันตีสิครับมันจะแบบว่าเกียร์จะขาดขนาดไหนอ่ะ เป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่ายับครับถ้าไม่ใช้สูตรผมนะมันจะช้านะแต่ถือว่าเร็วมากนะ โอ้โหต้องรีเยอะอีกแล้วอะผมเบื่อรีแล้วอะ ทีมนี้ก็น่าจะไม่ไหวอะดูจากทรง น่าจะไหวอยู่มั้งทีมนี้ นี่ขนาดหลบ skill แบบว่าเยอะแล้วนะเทโลกีเนี่ย อมตะ โหแล้วตึงมากช็อตนี้ ไม่ทะลุอมตะด้วยนะ skill มัน <laughs> โอ้ต้องให้ตัวข้างหลังช่วยนะ เนื้อใช้ทีมนี้ไปยาวๆแล้วครับ5ตัวนะ เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่มาค่อยสลับเอาแล้วกันเนาะ ตอนนี้คือแบบว่าต้องอัพเกียร์ผมจะทำให้5ตัวนี้แบบว่าเกียร์แน่นๆเลยอะเกียร์แบบดีที่สุดอะเท่าที่ผมจะทำได้นะ ติแร่นี่แหละสำคัญมากทุกคน อึบ ไหวอยู่มั้งทีมนี้ไป นี่ผมใส่ไอ้2ตัวหลังมาเพื่อเป็น buff นะ buff ไอ เขาเรียก buff รอบนี้เป็น buff เลือดหรือ buff โจมตีนะเนี่ยผมไม่รู้เลย ใส่ให้5ตัวก็เฟี้ยวครับ ช็อตนี้ โหแร่หนักมาก ไม่อยากคิดสภาพตอนที่แบบว่าไม่มี buff ลดแร่ของเดือนนี้เลยโอ้โห โอ้โห โหโดนสถานะง่ายจัด ไปก่อนเลยครับ พี่บอกให้น้องพักผ่อน ยิง ไหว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  ไหวครับจุดนี้ ไหวครับไหวไหว ยังไงยังไง แล้วจุดนี้ผมจะสวนแล้วผมจะสวน โหดูแร่ดิครับแร่ เกมยื้อครับเกมยื้อเกมยาว โอ้โหคือเอามาอีกครับตอนนี้เข้าข้างใครครับเขาจะเข้าข้างใคร โอ้โห ยิงเข้าข้างผมเข้าข้างผมแล้วแหละ คราวนี้โอ้โห ตายกันเป็นเบือครับ แต่ดูดิครับเนี่ยมันฆ่าเดียโบไม่ได้นะครับโอ้โห คือถ้าเดียโบมันข้ามมาได้นี่คือแบบว่าโอ้โหดูดิดูทับเดียโบนะครับเดียโบนี่มันเป็นร้อยนะครับโอ้โห เขาเริ่มตายแล้วเขาเริ่มตายแล้วเฮ้ยเขาจะฝืนเหรอเขาฝืนเขาฝืนเขาฝืนช็อตนี้เดียโบเขายังฝืนเขาไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวจริงครับเราสร้างทัพเป็นร้อยเหมือนกันครับ ช็อตนี้ครับเดียโบแบกอยู่คนเดียวไม่ไหวครับไม่ไหวจริงครับ นี่ครับโดนทาโร่จระเข้โดนผมยิงหายหมดนะครับช็อตนี้ จริงปูบับปูบับปูบับครับไม่ไหวไม่ไหวฝั่งตรงข้ามไม่ไหวครับไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง ไม่ไหวไม่ไหวครับ ไม่สามารถต้านทานได้นะต้านทัพได้ปั๊บไม่สามารถต้านทานได้ เฟี้ยว สองตาแล้วตอนนี้ โอ้โห ผมขอไม่สู้กับเอเลนเลยนะไม่ไหวจริงครับไอตัวนี้มันเป็นตัวแบบว่า เกินไปนะครับ โอ้โหมีอายผมน่าจะโดนยิงยับนะ เฮ้ย ทีมนี้ผมมา แล้วผมจะสวน ไปครับไป ออโต้เลยครับช็อตนี้ บอกแล้วไม่ไหวครับไม่ไหวกับผมครับช็อตนี้ หรือผมไม่ไหวกับเขาครับเนี่ยช็อตนี้มึนครับมึน เจอผมยิงครับเจอผมยิง ยังไหวครับยังไหวยังไหวผมยังไหว โหตานี้ ตึงอยู่นะได้ตึงอยู่นะผมฆ่าเขาไม่ได้ครับ <laughs> ไอตัวธาตุไฟผมบอกว่าไอตัว มันฆ่ายากนะ โอ้โห กลัวป้อมบึ้ม โชะ เนี่ยมันฆ่าไม่ตายนะ ดูดิ เนี่ยธาตุไฟมันคือข้อเสียนะว่าไอตัวมันเราไม่มีธาตุน้ำไปฆ่าเขานะ เนี่ยผมถึงอยากได้ตัวชนธาตุไฟนะ โอ้โหแล้วผมก็แพ้ไงไม่ไหวครับ มันฆ่าไม่ได้นะ พอมันฆ่าไม่ได้ปั๊บแล้วมันก็แพ้ เนี่ยผมขาดแค่ตัวเดียวเลยคือไอ้ตัวเนี่ย อยากได้นะ อย่างน้อยก็เป็นตัวชนธาตุไฟอย่างน้อยก็ยังดีอ่ะมันไม่มีผมอ่ะมันแบบว่าตัวชนผมมันกากอ่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คงออกให้เราเอง คิดว่าสักวันต้องมีสักวัน แล้วเป็น damage ไม้2ตัวไม่มี damage น้ำอ่ะ สภาพนะ เนี่ยม็อบแบกอยู่คนเดียวนะทีมผมอ่ะ โอ้โหณจุดนี้ครับต้องพัดแล้ว โอ้คอมโบเดิมๆช็อตนี้ ไอ้พวกข้างหน้านี่คือยื้ออย่างเดียวนะยื้อให้ม็อบสร้างทีมได้ เนี่ยถ้าฝั่งเขาไม่มีธาตุไฟมันก็จะแบบว่า ง่ายหน่อยนะ แต่พอมีธาตุไฟเท่านั้นแหละโอ้โหหยาบกระด้างเลย มันฆ่าไม่ตายผมต้องหา damage น้ำมาสักตัวถ้าได้จระเข้มานี่โอ้โหสบายอยู่นะจระเข้ ไม่ก็เอาไอ้เจสสิก้านะ เอามาช่วย ถ้าจระเข้มาผมน่าจะทำ max เลยอะ ไอดีนี้นะถ้าได้มา แต่ดูมันออกสิโอ้โหท้อออกแล้วเป็นท้อ เอื้อแพ้ชนะแพ้ชนะวนลูปนะ ตอนนี้ก็ยืนทองไปก่อนแล้วกันนะครับ ชืบ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ